สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการ ลง ลง mod Minecraft นะครับ ก็เริ่มแรกเลยต้องมี
มันตั้งไงของมันวะเนี่ย
คือ Minecraft นะครับ แล้วก็ ไปที่
โอ้โหตัด ตัดสีพ่อใช่ไหมเนี่ย
นี่ครับ
ผมก็พ่อทำไมเต็มเลยอะลูก
ไหน บ้า
อะไร อะไรไม่รู้นะครับ อ่านไม่ออกเหมือนกัน แล้วก็ มาตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดหกจุดสองนะครับของผม
ที่ทำของมัน
คลิกไป เราต้องโหลด อันนั้นฟอกันนะครับฟอ ฟอก็พิมพ์ว่า Minecraft ฟอ ฟอ Minecraft ฟอ แล้วก็รอนะครับ นี่ใช่ไหมเนี่ย นี่ใช่ไหมครับด้วยนะครับ Minecraft ฟอ นี่ ก็ นี่ ฟอฟออยู่ไหน ช่างมันนะครับ พอโหลดเสร็จปุ๊บนะครับให้เข้าไปที่ Data นะครับ เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ A P P D A T A นะครับ เข้าไปเลย เข้ามาที่ Minecraft แล้วก็บินนะครับ ตรงนี้แหละ ก็ มันจะเป็นแบบนี้ก็ จริงๆ หนึ่งจุดหก อะไรพวกนั้นนะครับ จะบอกให้ นิดนึง มันจะเป็น แบบดาวน์โหลด
ที่เหนือ ที่เหนือเขาเปิดใช่ไหม
เนื้อ เอาสั้นๆดีกว่านะครับ
ไม่เปิดแล้วไม่ที่เหนือเปิดหมด
หนึ่งจุดหกพวกนี้มัน
ไม่รู้นะไม่บอกว่าเราไม่ได้กลับ
ไม่ดาวน์โหลดฟอก็ได้นะครับ เพราะผมไม่ได้ดาวน์โหลดฟอแต่ พอเราดาวน์โหลดอันนี้มาปุ๊บ
วันนี้ผมไม่กลับแล้ว
มันก็จะได้นะครับ
พ่อไปทำงานที่ไหน
ไม่ทำงานอยู่แต่นั่นไม่ทำ
ก็ผมจะดาวน์โหลด
เออขอเล่นหน่อย
นี้นะครับ
มันมีช่วงเดียวพ่อจะทำงานเราไม่ได้ทำเลย
ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ
มันอยู่แล้วมันไม่ได้อะไรเลย
แล้วก็ กดข้ามไปครับ ก็จะได้ แล้วก็โหลดรอแล้วก็จะได้อันนี้มานะครับอุ้ย มาแล้วอ๋อได้นี่มานะครับแล้วก็โหลดตรงนี้ กดตรงนี้นะครับ รูปแบบนี้นะครับ ก็กดตรงนี้แล้วก็กด no นะครับ แล้วก็รอพอเสร็จปุ๊บ กาเลยครับ แล้วเข้ามาครับนะครับ เห็นไหมครับฟอร์มันก็ออกให้แล้วนะครับ ต้องรอตรงนี้ก่อน อืมฮึ อืมฮึอืม อืมฮึ ต้องชื่อลง ฝา รอไปนะครับ <coughs> โอเคครับ <coughs> นี่ มาอยู่แล้วนะก็ นี่ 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 ก็ ผม ดาวน์โหลดม็อบแปลงร่างไว้ก่อนแล้วไงครับ ถ้าใครอยากได้ม็อบแปลงร่างก็ ไปหาเองนะครับ เป็นรูปคนยืนเรียงหมูซอมบี้อะไรพวกนั้นแหละครับ ไปหาดูเถอะครับ โอเคนะครับแล้วก็ กดตัว E นะครับ ไป ก็จะได้อะไรพวกนี้แหละครับ นี่ จะมีนี่คือสนาม น้ำอะไรก็ช่างมันนะครับ แล้วก็ตีบอลวอลเล่อะไรพวกนี้นะครับ เป็นวงแซนด์วิชอะไร นะครับก็เอาวาง ตู้ไป บล็อก นะครับแล้วก็ ทางแรง มันแรงนะครับ อืม กันนะ ด้วย อืม ช่างมัน นะครับ ก็ ขอโทษ ท่านผู้ชมด้วยนะครับ อืม ขอปิดก่อนนะครับ อืม แล้วก็
เฮ้ยเฮ้ยไปทำกันแล้วเหรอเขาก็
อืมอืม
นะ
เดี๋ยวก่อน
พอละพอละ
เวลาพอเวลาเราอ่านคลิปมันก็ต้องเสียงดังด้วยละ อืมอ่านคลิปมาเนาะ
ไม่บอกเรา
ครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับมีเสียงแปลกปลอมหน่อยนะครับก็ ขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณ ผมคงคิดว่าคุณคงเข้าใจนะครับสวัสดีครับ